งานใหม่นะคะ เข้ามาที่บริษัท เพราะว่ามีน้องเขาสนใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรา ก็แนะนำตัวกันนิดนึง
ค่ะชื่อฝนค่ะ ชื่อแปงค่ะ
ฝนทำไมน้องเขาถึงสนใจเข้ามาร่วมธุรกิจนะคะ
อ๋อก็เห็นเราทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็เลยสนใจค่ะ ว่าทำยังไงก็ เงินพอมีรายได้เข้ามาค่ะทุกเดือนเขาก็เลยสนใจว่าทำยังไงดีก็เลยชวนแนะนำเข้ามาที่บริษัทค่ะ
ค่ะแล้วน้องป๊อกนะคะทำไมถึงตัดสินใจมาทำงานกับเรา
ก็อย่างที่พี่ฝนบอกมันได้รายได้ก็เลยเข้ามาศึกษาดู
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ระบบ digital marketing ที่เราทำกันเนี่ย มันได้ผลจริง 100%นะคะ อย่างตัวนั้นเองเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาทุกวันเลยนะคะ วันหนึ่งก็หลายราย ถ้าใครสนใจที่จะศึกษาระบบออนไลน์แบบที่แท้จริงเลย แล้วก็มีตอบโจทย์ได้จริง ๆ มีลูกค้าจริง มีทีมงานเข้ามาจริงเนี่ย ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ